น้ำ
ขาไม่เป็น
ต้นน้ำ
มาครึ่งนี่
มันนั่งไม่ตรง
เอ๋
เดี๋ยวก่อนลูกขยับให้ขยับให้
เอ๋
ขาเป็นสอง
ตรงแถวอะไรรู้มันไม่รู้แล้ว
ไม่ถึง
เออ
เป็น50นะได้
มันกำลังมันที่มันแท้นั่นแหละไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะ
ว่ายได้แล้วดูค่ะเขาปัดได้ได้
เออเฮ้ยขาไม่ถึงแล้วนะ
ขา
เออขาไม่ถึง
ขามันไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเอียงนะลูกเดี๋ยวเอียงนะ
มันก็ไปเรื่อยไง
เฮ้ยกลัวความ
ไม่ความหรอกไม่มีความหรอก
<laughs> เออดูดิดูดิ
สนุกสนุกสนุก
ยายเก่งมากดูเลยว่ะ
อ้อ ตอนเช้าเซรั่มมูนยังดีอยู่เลยไม่เซรั่มมูนเป็นไงนะ
อาจารย์หน้ากำลังเลิศเลยจ๋า
ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายรูปไปแล้ว <laughs> เหมือนเล่นในสระใหญ่เลยอ่ะ
ใจ ใครไอ้หัว
ไม่หัวหัว
ป้า ไม่กวนแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
อ๋ออาทิตย์หน้าเราไปสระข้างบ้านเราได้แล้วดิ <laughs>
หลานปู่คงไม่มีละ
ตกใจเสียงยายอ่ะ โอ้
ใจเขาเลยนั่นแหละ
ตกใจเสียง
เขาก็ตกใจเลยเขา
อ้ายอ้าย
เอ๊ะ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 อะไรลูก เออ อะไร
ที่บ้านเดี๋ยวทุบกันเลยนะ
คือนอนฝัน
เดี๋ยวทุบห้องตาน่ะ
เออ
ห้องตากับห้องยายที่ดูหนังอ่ะ
เอ๋
ตาน้ำหลานดีป่ะ เดี๋ยวตากับยายนอนในรถ
อืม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 
เออเสียสละ
อืมอืมอืม
นอนแถวครัวนอนแถวอะไรก็นอนไป
จ้าเอ๋
พูดต้องนอนลงรถอ่ะ
ที่ห้องก็เป็นห้องเก็บของแล้วใครไม่เอาอะไรก็ไปหมกที่ห้องนั่นแหละ
น่าจะเอาดอกไม้เอาดอกไม้
ไม่เหลือ